ชื่อภูมิครับ ตอนนี้เป็นนักศึกษาอยู่ครับ มิตซู Xpander ครับ คือมันตอบโจทย์ที่บ้านนะครับ คือคนที่บ้านค่อนข้างเยอะ แล้วก็แบบบางทีไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยก็ สบาย รถมันใหญ่ด้วย คือชอบดีไซน์รถคันนี้ด้วยครับ แล้วก็ของแถมค่อนข้างเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เซลล์บริการดี
บริการดีใช่ไหมคะ
อืม
คือใครอยากออกรถก็เชิญที่ศูนย์นี้ได้ครับ บริการดี นะครับ แล้วก็
รถดี
ดูแล ยัน ออกมาเลย ดูแลตลอด นะครับ อยากออกรถต้องที่นี่มิตซูออโตเวิร์ค2020